โห องุ่นเพียบเลยอุ้ยองุ่นจิ๋วน่ารัก จะเด็ดได้ไหมคะเนี่ย
ครับคุณกิ่งครับคุณกิ่งครับองุ่นพวกนี้ทานไม่ได้นะครับผมนะครับ
ขา อ๋อเหรอคะ
นะครับ นะครับผมถึงทานได้ก็ไม่อร่อยนะครับผมนะครับ
อ๋อเหรอคะพี่ไหมพอดีหนูกำลังจะแอบเด็ดพอดีพี่ไหมเดินมาเจอพอดีเลยนะคะอันนี้คือว่าเขายังเป็นเด็กๆอยู่ไหมคะมันเล็กๆแค่นี้
ครับผม นะครับผม ยัง ครับผมยังเล็กอยู่นะครับผมแต่ถ้าจะเข้าสุกนะครับผมก็เป็นช่วงมกราคมกุมภานะครับผมนะครับ
แล้วองุ่นที่นี่แบบอย่างเงี้ยค่ะเป็นสายพันธุ์อะไรอะคะ
สายพันธุ์ที่ปลูกอยู่ใช่ไหมครับของผมก็จะเป็นชิลาสนะครับผมเวลามันเล็กๆมันก็จะเขียวอย่างนี้ นะครับผมนะครับคุณกิ่งเวลามันสุกหรือเข้าสีก็จะเป็นน้ำเงินหรือสีดำ
อ๋องั้นแปลว่าองุ่นเนี่ย
นะครับ
เขามีหลายสายพันธุ์แตกต่างกันไปซึ่งก็มีทั้งแบบที่เราซื้อในซูเปอร์มาร์เก็ตมาทานเนี่ยก็ไม่ใช่แบบนี้ด้วย
ไม่ใช่ครับผมมันคนละสายพันธุ์โดยสิ้นเชิงนะครับ
อ๋อ
ถ้าพันธุ์องุ่นที่ปลูกอยู่นะครับจริงๆแล้วเรามีทั้งหมด3สายพันธุ์ที่ปลูกที่ในฟาร์มของเรา
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็คือเป็นพันธุ์ชิระอย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะครับก็มีอีกพันธุ์หนึ่งก็คือพันธุ์คาร์โบเน่นะครับผมคาร์โบเน่ผมก็นำมาจากออสเตรเลียก็เป็นองุ่นแดงเหมือนกันแล้วอีกพันธุ์หนึ่งก็มีอีกพันธุ์ชนินบรองชนินบรองก็มาจากตอนใต้ของฝรั่งเศสก็เป็นองุ่นเขียวมีอีกไร่หนึ่งซึ่งเป็นไร่ปิดก็จะปลูกทั้งองุ่นทานสดด้วยนะครับผมพวกนั้นก็จะปลูกพันธุ์บิ๊กแบ็กอยู่
อ๋อ
นะครับผมพวกนั้นก็จะเอาไปทานสดได้
พี่ไหมคะอันนี้เขาเรียกว่าพันธุ์ชีราสใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อันนี้ความพิเศษของเขาเป็นยังไงอะคะ
ก็คือมันสามารถปลูกที่เมืองไทยได้นะครับผมก็คือก็เรานำมาจากอิสราเอลก็คือเป็นเขตร้อนนะครับอย่างคาร์บอนเน่ก็อาจจะออสเตรเลียอาจจะเย็นกว่าเราแต่ก็คือพื้นที่ที่ปลูกส่วนใหญ่ก็จะเป็นเขตร้อนที่ส่วนใหญ่
อ่าฮะ อืม อืมฮึ
นะครับ
แล้วก็องุ่นที่นี่มี3สายพันธุ์
ครับผมนะครับ
ซึ่งคุณสมบัติพิเศษก็แตกต่างกันไหมคะ
แตกต่างกันออกไปนะครับอย่างชิลาสนี่ก็คือจะเปรี้ยว
ค่ะ
ก็ไม่ได้เปรี้ยวมากครับผมก็จะมีหวานหวานนะครับผมหวานแล้วก็ถามว่าทานสดได้ไหมอย่างที่คุณกิ่งอยากจะทานสดได้แต่ไม่อร่อยเพราะว่าเปลือกมันหนา
<laughs> อาจจะมีคนเคยแอบเดินมา
นะครับ นะครับผม
ลองเด็ดชิมดูแล้วก็ได้นะหนูว่า
นะครับผมเพราะว่าอะไรครับคือเราจะไม่ให้มีพยางหรือมีร่มให้มัน
<laughs> ค่ะ
เราต้องการแสงแดดเยอะๆนะครับเพราะฉะนั้นแสงแดดก็จะไปสังเคราะห์ สีขององุ่นนะครับเพราะฉะนั้นเปลือกองุ่นก็จะหนาๆนะครับเพราะฉะนั้นสีแดงก็มาจากเปลือกองุ่นนะครับแล้วก็ความฝาดเฟื่อนก็มาจากเมล็ดองุ่น
ค่ะ แล้วช่วงระยะเวลาในการที่เราปลูกเขาอะคะกว่าที่เราจะเก็บได้เนี่ยมันนานหรือเปล่า
ถ้าเลี้ยงต้นดีๆใช่ไหมครับก็อยู่ประมาณสัก2ปีก็น่าจะมีลูกได้แต่โดยหลักการแล้วตอนที่เราปลูกใหม่ๆเราก็เอาไปทำน้ำองุ่นก่อน
ต้นของเขาเนี่ยเขาจะมีอายุในการที่จะอยู่กับเราไปนานไหมคะ
ของที่ปลูกอยู่ที่วิลเลจฟาร์มของเราตอนนี้อยู่ได้16ปีแล้วนะครับแต่ที่ผมไปเรียนกับอาจารย์มาเขาว่าเมืองไทยอยู่ได้อีกประมาณ70ปี
โอ้
นะครับผมต่อต้นนะครับผมก็ต้องมองดูอีกว่าจะอยู่ได้ถึงจริงหรือเปล่านะครับ
70 ปีต่อต้น
ครับผม
ต้นหนึ่งคือ
ต้นหนึ่งก็อยู่ประมาณนี้แหละครับผม
อันนี้คือหนึ่งต้น
นี่คือหนึ่งต้นนะครับผม
อยู่กับเราได้ 70 ปี
ครับผมตอนนี้ของผมได้16 ปีต่อต้น